นี่เราจะมาทำ what I eat in one day ไม่สิ half day กับ อายา <laughs> นี้เราจะมาทำ what I eat in one day ไม่สิ half day กับ อายา
โอเคค่ะทุกคนก็ขอสวัสดีทุกคนอีกรอบด้วย ตอนนี้นะคะก็ถึงที่ทำงานเรียบร้อยเป็นเวลาประมาณเกือบ 7 โมงแล้วนะคะ ก็คือมาทำงานแลกทุนเป็นโครงการของทางสพทนะคะ และตอนนี้นะคะเบลก็กำลังจะเดินไปที่โรงอาหารนั่นเองค่ะ เป็นที่ที่เบลกับอายานัดกันไว้นะคะ แล้วก็ไปดูกันว่าเราจะกินอะไรเป็นมื้อเช้า อันนี้นะคะก็คือร้านที่เบลกับอายาเลือกที่จะมากิน มันเป็นร้านแบบชาบู ซึ่งมันไม้ละ10 บาทก็คือถูกมาก แล้วก็ที่ร้านเนี่ยมีของหลากหลายมาก มีทั้งหมู มีทั้งกุ้ง มีทั้งหมึก มีทั้งลูกชิ้นนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นบาร์น้ำจิ้มที่ทางร้านเขาเตรียมไว้ให้ ก็จะมีพริกกระเทียมมะนาว แล้วก็น้ำจิ้มสุกี้ ซึ่งบอกเลยว่าน้ำจิ้มที่นี่คือแบบสะใจ เผ็ดใช้ได้อยู่เหมือนกัน แล้วก็อร่อยหอมนะคะ ไม่เค็ม ไม่อะไรเท่าไหร่ ซึ่งค่อนข้างเข้ากับตัวชาบูเขาได้เป็นอย่างดี เรารอชาบูกันนะคะ และนี่นะคะก็คือแวะมาซื้อน้ำกับอายะ เพราะว่าเรากินน้ำขวดลิตรอยู่แล้ว เป็นคนกินน้ำเยอะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็กำลังรอโกโก้ของอายะนั่นเอง อายะเขามาซื้อโกโก้นะคะ อันนี้ก็เป็นร้านในโรงอาหารเหมือนกัน ร้านนี้ก็อร่อยมาก หอมชงดีสุดๆ
เย้ GoPro เดี๋ยวถามกันเองพอรู้เท่ากัน เช้าวันนี้นะจ๊ะ กินเหมือนกันทั้งคู่แต่เลือกเครื่องไม่เหมือนกันแต่ว่ากินเหมือนกัน เป็นชาบู แล้วก็มีน้ำจิ้มใส่กระเทียมแบบฉ่ำๆไป หมดแล้วทุกคน ของอายาก็หมดแล้ว หมดแล้วทั้งคู่ น่าเกลียดมาก นะจ๊ะ แต่นี้อะไรไม่รู้ไม่กล้ากินก็เลยขออนุญาตไม่กิน มันเหมือนผักที่แบบ มีดำๆอ่ะ มันเน่า มันเน่า แต่ว่ามันถูกไง มันแบบ 40 บาทเองทุกคน แล้วได้ปลาดอลลี่ ได้หมู ได้เส้นมาม่า เดี๋ยวกลับมาเจอกันมื้อกลางวัน ปิดกล้อง เอาโกโก้นั่นแหละปิดกล้อง เย้
อันนี้ก็คือขึ้นมาบนห้องทำงานแล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้แวะมาถ่ายให้ดูว่าแอบกินลูกอมนิดนึง เป็นลูกอมรสเปรี้ยวนะคะ เป็นรสเลมอน กินเพื่อแบบให้ตื่นให้อะไรอย่างงี้ กินแล้วแบบโอ้โหตาตื่นแบบสุดๆ เพราะมันเปรี้ยวสะใจมากนะคะ มันออกเปรี้ยวๆหวานๆนิดนึง เป็นรสเลมอน ซึ่งเนี่ยซื้อได้ที่เซเว่นทั่วไปเลยนะคะ บอกเลยว่าแบบใช้ดีมาก แบบเวลาง่วงอะไรเงี้ย คือใครไปโรงเรียนหรือใครไปทำงานเงี้ยใช้ได้เลย
กลางวันแล้วนะทุกคนได้เวลาหาข้าวกลางวันกิน พัดลมมาตัวนู้น เน้นพัดลม โอเคทุกคนได้โต๊ะแล้ววันนี้ หน้ามืดเชียว
จะเป็นลม
แดดเข้า ซาหมึกกระเทียม ไปกินก่อน
อันนี้นะคะก็คือกินเสร็จแล้ว แล้วก็ขอพูดไปก่อนเลยว่าคลิปนี้มันจะมีเสียงพากย์เยอะนิดนึง เพราะว่าเมลอยู่นอกสถานที่นะคะ แล้วก็ไม่เหมาะที่จะพูดบ้าๆบอๆอะไรเสียงดังนอกสถานที่นะคะ
เดี๋ยวอาจารย์ไปเก็บแล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไป ซื้อขนม เจ๊ซื้อให้หน่อย เอาอะไรดี ให้เลือกระหว่างตะวันกับโปเต้ ให้เลือก ให้เลือกไง ไปชุบกัน เอไปตะวันเราไปโปเต้ชูชูชุบโอเคกินตะวัน ร้อน
ร้อน
ใส่ด้วย
พัดลม
ใส่ด้วย ตัวอะไรวะ เร็วอัด thumbnail ทำ thumbnail
อัดอะไรอะ
ไม่ใช่อัดถ่าย thumbnail
เปิดให้มันสว่างกว่านี้ได้ปะมันมืด
ไม่เห็นเหรอ
มันมืดอะ
มันมืดยังไงวะ
มืดไปนิดนึง
แมลงก็เกาะ สว่างแล้ว สว่างได้แค่นี้แหละ เร็ว
ทำอะไร
ถ่ายรูป
ถ่ายยังไง
เอาหน้าเข้ามา เดี๋ยวฉันไปแคปเอง เอาถือน้ำด้วย
ไม่สวยเลย
เป็นหน้าปก
ไม่ได้ถ่ายลิปก่อน
อ่ะทาลิปก่อน
ไม่ได้ ไม่ได้หยิบมา
ก็ อะไร
ไม่ได้หยิบมา
ไม่อืดลิปมา
เดี๋ยวลิปมัน
ทาลิปมันไหม
ไม่ทาเร็วหน่อย เหมยตูได้ไหมแคปแล้วส่งมาก่อนเดี๋ยวเหมยตูให้
ได้ คนรู้ความจริงหมดแล้ว เอาหน้าเข้ามา เดี๋ยวเอาหน้าเข้ามา
เหมือนมีอะไรติดหัว
เอาหน้าเข้ามาเร็วๆ เอาเข้าอีก เอาเหงือขึ้นมา เร็วๆทำหน้าให้มันแบบ
ทำได้ยังไง
ทำหน้าให้มัน
เก๊กอะ
ผมฟูอ่ะ
โหน้องทอมน้องทอม
เร็ว ได้จบ
ไม่สวยเลย
เสร็จแล้วนก กำลังกินใบไม้
อีกาว่ะ อีกา
อีกากินใบไม้เอ้าอีกามันไม่ใช่นกเหรอ
แต่มันคืออะไรกันเรื่อยเปื่อยไม่มีอะไรคุยด้วย อะไรมันร่วง ดอกไม้ร่วง
ไปไหน
โอ้ลูก
ไปไหน <laughs> ดอกไม้ร่วง
มันร่วงอ่ะ
ฤดูใบไม้ร่วงสุดๆไม่คือตอนแรกฉันนึกว่าจะชวนทำไอ้นี่ไง
มันร่วง
เอาใจเพื่อนอะ
ฮะ อะไรห่างไกลเพื่อนนะ
เดาใจ
จะเล่นดิตอนนี้ก็ได้เนี่ย
เล่นอะไรนะนี่ไง ตั้งอีกอันหนึ่ง
เดี๋ยววันนี้ขอเหมยตู้ก่อนนะ
อืม
<laughs> ส่งให้ มาคนเล็กทำไมต้องเป็นเซเลบวะ
ต้องมีกล้องหลายอันเพราะเนี้ยลง YouTube ไงอันนี้แต่อันนี้ลง TikTok
ใส่หูฟังจะเดินหนีหรือจะไปไหน
ไม่ต้องเดินหนีก็นั่งอยู่ตรงนี้แหละ
แล้วเดาใจกัน
อืมถ้าจะพูดคำถามไงแล้วเดี๋ยวดูว่าแกตอบตรงกับฉันหรือเปล่า
อ่า
แล้วเดี๋ยวแกก็ถามคำถามมาคนละ5 ข้อ
ยากจัง
ไม่ยากหรอก5 ข้อเอง
เดี๋ยวจะมันมี
พูดว่า มาเดาใจเพื่อนกันตะโกนใส่กล้อง
จะตะโกนเลย
แกลิปซิงแล้วกัน มาเดาใจเพื่อนกัน ดีนะกล้องซัมซุงมันมีระบบแต่งหน้า
ขาวละ
ตอนนี้หน้าเหมือนไม่ใช่คนแล้ว ไม่รู้ในกล้องนี้จะเห็นเป็นยังไง
มันมีฟิลเตอร์ได้เร็ว
มันจะใส่ฟิลเตอร์อีก ปากแดงๆจะไว้ใจในกา ผ้าอะไรล่ะจับมือไง เสมอกัน
กินแล้วค่ะ
กินแล้ว แล้วฉันจะกล้า
เหมือนงูเขียวอะ
คล้ายอยู่ คล้ายอยู่แต่ไม่ใช่ คือจะไม่กล้าแต่ทำตัวแบบนี้นะ อ่านมา100คลิป แกไปคัดด้วยนะ คลิปไหนมันไม่ควรจะมีอยู่ต่อก็เอามันทิ้งไป
ว่าเหรอ
ไม่ได้ ไม่ได้ หลุดทุกลูก หลุดทุกคลิป เสร็จแล้วทุกคน ภาคภูมิใจในตัวเองมาก อ้าว คลิป what I eat แม่จะไม่ได้ eat อะไรเลยทั้งคลิป พอช็อต eat มาแค่นี้
เย
เย่อาหาร
่
ข้าวปุ๊บออกหมดแล้ว
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้
พรุ่งนี้อีกเหรอ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
จัด what I eat กี่วัน
ก็อีกสัก3 EP อ่ะ
ก็จะนับถอยหลัง3วัน ดังนั้นจะมี what I eat 3คลิปนะทุกคน
แล้วก็วันไอดู3คลิป
เอาเวลาตอนไหนไปอ่านอะมันมีทีละกล้อง มันอ่านได้ทีละคอนเทนต์บ้า
ก็นี่ไงเรามี2อัน ตั้งนานเนาะ3สุดท้าย แล้วก็แยกย้ายกันไปตัดต่อ
สำหรับวันนี้หมดแล้ว เราติดตามเหมือนเดิม ถ้าลงก็เดี๋ยวจะแชร์ลง IG เหมือนเดิม ก็อย่าลืมมาดูกันนะทุกคน ไปละ